สวัสดีครับผมเฮียฮงนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกลงไปนะครับถึงงานซ่อมรถบรรทุกเราจะคุยถึงลูกปืนล้อนะฮะรถบรรทุกเนี่ยมีความสำคัญที่สุดก็คือลูกปืนล้อเพราะว่าถ้าลูกปืนล้อมีปัญหานะครับล้อมันจะหลุดจะเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับหัวหน้าครับขอดูลูกปืนล้อหน่อยนะครับนี่ครับ อันนี้คือลูกปืนล้อใหม่ นะครับที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับ มีความลื่นมีความแข็งแรงนะฮะเราต้องอย่าลืมนะครับลูกปืนล้อเนี่ยมันรับน้ำหนัก มากรถบรรทุกคันหนึ่งน้ำหนักสูงสุดคือห้าสิบห้าตันนะครับฉะนั้นการทำจระบีลูกปืนล้อหรือเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ย มีความสำคัญทีนี้ผมขอลูกปืนใช้แล้วหน่อยครับพี่ศักดิ์ อ่านะครับ อ่ะจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะครับ อันนี้ของใหม่ อันนี้ของเก่า พี่ศักดิ์ถือให้หน่อยครับอ่าของเก่ามันจะหลวม เห็นไหมฮะเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุทำให้ล้อหลุดนะครับ มีรอยมีการใช้งานที่สึกหรอนะครับทุกท่านที่ใช้รถบรรทุกนะครับก็ควรจะใส่ใจเกี่ยวกับลูกปืนล้อนะฮะละ
ลูกปืนล้อนี่ควรเปลี่ยนระยะเท่าไหร่ครับ
ประมาณ หนึ่งแสนกิโลครับหรือขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับยังไงทางช่างของเราจะต้องถอนมาเช็คก่อนนะครับซึ่งบางตับมันใช้ได้ใช่ไหมฮะหัวหน้าขอดูตับที่ใช้ได้หน่อยครับ อ่าโอเค นะครับนี่ครับคือตับที่ใช้งานได้อันนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับยังมีความแน่นอยู่ คือสรุปง่ายๆนะครับการเปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อเนี่ยเราต้องทำทุก หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับหรือทางตีเพชรจะบอกไว้ว่า หกหมื่น กิโลแล้วแต่ทางลูกค้าจะสะดวกนะครับส่วนสำคัญที่ลดความร้อนให้ลูกปืนคือจระบีอ่ะหัวหน้าอัดจระบีเลยครับตอนนี้เรากำลังบรรจุจระบีนะครับลงไปในเครื่องอัดเครื่องอัดจระบีตัวนี้เราจะใช้ลม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาจระบีมาตีที่มืออีกแล้วนะครับจระบีที่ใช้ตัวนี้จะเป็นจระบีที่ทนความร้อนสูงนะฮะมีข้อดีคือจะไม่ทำให้ล้อเกิดไฟไหม้ในกรณีที่มีความร้อนสูงนะครับช่างก็จะเริ่มประกอบลูกปืนลงไปในเครื่องนะครับขอโทษนะฮะ โอเคเชิญครับ นะครับ ช่างก็จะเลือกลูกปืนที่ ใช้งานได้ ประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับ ข้อควรระวังนะครับถ้า ท่านไม่มีความชำนาญในการใช้เครื่องตัวนี้อย่าใช้เพราะมันเป็นเครื่องแรงดันสูงนะครับให้ช่างผู้ผ่านการอบรมเป็นคนใช้จะดีกว่าหรือแนะนำให้นำรถเข้าสู่บริการที่ ISUZU สแสงมงคลเฮียฮงดีกว่าครับ จระบีได้เข้าไปในลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ช่างก็จะทำการปลดเครื่องมือครับเชิญครับ ปลดเครื่องมือออก เราจะได้ลูกปืนล้อพร้อมสารหล่อลื่นจระบีอยู่ในตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอหนึ่งตลับครับช่างเป็นที่เรียบร้อยครับจระบีถูกอัดเข้าไปในลูกปืนแล้วนะครับ ด้วยเครื่องมือพิเศษของเรานะฮะจระบีถูกอัดเข้าไปในเวลาอันสั้นนะครับหลังจากนี้เราก็จะกลับไปประกอบที่ล้อยังไงคลิปต่อไปเราจะนำเสนอการประกอบลูกปืนล้อเข้าไปที่ล้อสวัสดีครับ